หันกลับมาดูแลตัวเอง ที่ผ่านมาเราดูแลคนอื่นมามากพอแล้ว สิ่งที่เราจะต้องดูแลมากที่สุดคือสุขภาพของเรา นะครับ ขอสัญญา พี่ก้องดูแลตัวเองรักตัวเอง พี่ฉัตรชัยดูแลตัวเองรักตัวเองนะครับ นึกไม่ออกเลยสองคนจะให้พบกันจะยังไงเลยนะโอเคเนาะอายุมากแล้วนะสุขภาพนะครับ
พี่คิดนานมากเลยสองคน
ก็สมทบแล้วขอ อวยพรให้น้องทุกคนนะครับ ขอ นะครับ ใน ขอบเขตของเรา ขอหลวงพ่อพุทธราชขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ณสถานที่นี้ ได้ปกปักรักษาแล้วก็คุ้มครองให้น้องทุกคนมีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณครับ
นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะขอให้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับเดี๋ยวขอให้เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับช่วยอำนวยอวยพรให้พี่ๆทั้ง5ท่านนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีกิจกรรมทำอยู่ยามเกษียณนะครับขอให้มี จะบอกให้มีลูกเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ได้ละ
ไม่ใช่งานแต่งครับผม
ไม่ใช่นะครับ ผมเข้าใจผิดนะครับ
สมณะ ชื่ออ้าง อสุรพันธ์ นางคณิต ทศกายสกลวัน เขียวสด สะอาดนอ เป็นเอย อยู่ด้วยชีวา เดียวเล จะต้องต
แปดชั่วโมงนี่มาไง
ทิ้งสมบัติ มา เป็นชี ไพร
สบายใจได้นะว่า
อากลุ่ม รถรักเริงรมดังเพลิง ไม่สุดจะ ระงับ บังคับใจ ก็ได้แม่แปลงไปในทันที
ผู้คะ
ดูกระสีกา มารสี เหตุไฉนใหญ่มาอยู่ที่นี่แต่โดดเดี่ยว หิมมันคาแดนป่าเปลี่ยวเที่ยวมาลำพัง รูปร่างอย่างโฉมตรูน่าจะอยู่ในเวียงวังจึงบังควร กลับมาอยู่ในพลารีมีแต่ชวนให้สงสัย ขอโทษเถิดเจ้าเป็นใคร นะสีกา
อุ้ยตายตายดูหรือน้ำพระโอษฐ์พจนา น่ารักหนอ คมหรือขออยู่รับใช้จนวายวางข้างเคียงองค์ จะขอยอมตายอยู่ ในแดนดงไม่กลับไปลงกา
อนิจจนิจาสีกาเจ้า เป็นถึงสุริวงศ์พงเผ่าบรมพรหม ช่างไม่เสงี่ยมเจียมอารมณ์คงสติ เราดำรงคงลัทธิตามวิสัย เจ้าก็เห็นอยู่ทั้งรู้แก่ใจ
ผู้ว่าชาปลักเอ่ยนาผู้นี้จะ เอ่ยชีวา แต่ก็ทำให้ช้าง เอ่ยแก่ใจ ว่าพระตัดตอน เอ่ยรอยบาท ทำจมูกงูขาดเอ่ยเลือดไหล แล้วไล่ตีซ้ำ เอ่ยกระหน่ำไป จนไกลอาลันเอ่ยถูกดี